อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำวางงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันความดีทำไว้กับใครนั้น ไม่มีวันลับหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหายจากสายใจ คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต มาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง การทำบุญจะได้มากหรือได้น้อย ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใช้เงินมาก ท่านผู้ฟังครับ ขึ้นชื่อว่าการทำบุญนั้นก็มีด้วยกันมากมายหลากหลายวิธี มีด้วยกันหลายความหมาย และถ้าจะพูดถึงความหมายของบุญให้เข้าใจกันง่ายๆนั้น ชื่อว่าบุญนี้ก็คือความสุข ความบริสุทธิ์ เป็นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ก็มีอยู่จริง คืออาหารแห่งจิต คือกำลังที่สำคัญในการดำเนินชีวิต หรือในอีกหลายๆแบบ ก็ล้วนแล้วแต่ว่าแต่ละท่านนั้นจะมีความเข้าใจอย่างไร แต่ในที่นี้นั้นผมก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังให้เข้าใจกันแบบนี้นะครับ ในส่วนของการสร้างบุญที่ทำให้ได้บุญมากและมีความสุขมากนั้น ก็ขึ้นอยู่ที่เจตนาและจิตของเราเป็นสำคัญครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่จำนวนของเงินว่าจะมากหรือน้อย บุญนั้นไม่ใช่การแข่งขัน บุญนั้นไม่ใช่การหวังผลกำไร และก็ไม่ใช่การลงทุนที่จะหวังผลแบบเดียวกันกับทางโลก ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำในทีละมากๆ เพื่อที่จะให้ได้ผลตอบแทนมาก และก็ไม่ใช่การเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่ว่าเมื่อทำแล้วก็ต้องมานั่งทุกข์ มานั่งไม่สบายใจ บุญที่ทำแล้วได้มากจริงๆนั้น คือเมื่อได้ทำแล้วจิตนั้นเกิดความสุขมาก และถ้าจะให้มีอานิสงส์มากจริงๆนั้น ก็คือการที่เราทำด้วยเจตนาไม่หวังผลเข้าตัว ด้วยมีความตั้งใจไว้ว่าจะสละออกไม่เอาเข้า เพื่อที่จะลดความตระหนี่ทีเหนียวในตน ให้เพราะความเมตตา ให้เพื่อช่วยเหลือ สงเคราะห์ สนับสนุน ให้ด้วยความจริงใจ เพื่อที่จะเผยแผ่เผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นได้เป็นสุข ในส่วนขององค์ประกอบต่างๆ ยกตัวอย่างการทำบุญ เช่นในพรหมจรรย์เบื้องต้น คือการให้ทาน ทั้งวัตถุทานนั้นต้องบริสุทธิ์ เพื่อที่จะให้เราได้มีสติ ได้ตรวจทานวัตถุทานนั้น ได้พิจารณาอย่างละเอียด ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วน ว่าตัวเรานั้นควรให้อะไรแล้วดี ให้อะไรแล้วเกิดประโยชน์ ตรงประโยชน์ ให้ตรงเหตุ ตรงเวลา ตรงต่อความต้องการ และถ้าจะให้มีอานิสงส์มากยิ่งขึ้น ในส่วนของผู้รับนี้ ผู้รับที่บริสุทธิ์ก็เป็นส่วนที่สำคัญ เพื่อที่จะนำทานวัตถุนั้นไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มาก ให้เกิดประโยชน์ต่อโลกธรรม และในส่วนของบุญที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลย แม้แต่สลึง แม้แต่บาทเดียว ก็มีอยู่ด้วยกันมากมายหลากหลายวิธี เช่น อย่างบุญในกิริยาวัตถุทั้งสิบข้อ ที่ท่านไม่ได้จำเพาะเจาะจงให้มีเฉพาะเรื่องของการให้ทาน ยังมีอีกมากมายหลายบุญที่เรานั้นสามารถที่จะทำได้ในทุกวัน ก็อย่างการเจริญสมาธิ การเจริญภาวนา การให้อภัยทาน การลงแรงช่วยเหลือ การให้ความรู้ แม้แต่การที่เราได้ร่วมอนุโมทนายินดีในกุศลผลบุญของผู้อื่น ในบางครั้งนั้น คนที่เขาได้ทำ คนที่เขาได้สร้างอะไรต่อมิอะไรมากมาย บุญก็ยังอาจจะสู้คนกวาดลานวัดไม่ได้ ถ้าใจของเขานั้นไม่บริสุทธิ์พอ หรือพระสงฆ์บางรูปที่อาจจะบวชมาหลายพรรษา แต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติไม่เดินตามพระธรรมวินัยนี้ เนื้อนาบุญก็ยังอาจไม่สู้มัคคทายก หรือสามเณรที่มีศีลบริสุทธิ์ไม่ได้เลย เราจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวิตกกังวลว่าถ้าเราไม่มีเงินทำบุญ แล้วตัวเรานั้นจะได้บุญน้อยกว่าคนอื่น สู้คนอื่นเขาไม่ได้ มีความสุขไม่ได้ ก็จึงเป็นอันสรุปได้ว่า บุญจะได้มากหรือได้น้อยนั้น ไม่ได้วัดกันที่จำนวนของเงิน หากแต่วัดกันที่ใจล้วนๆ โดยประการสำคัญคือตั้งใจมาก เจตนาดีมาก ก็ได้บุญมากครับ ท่านผู้ฟังครับ ทีนี้ผมก็ขออนุญาตมานำเสนอหัวข้อ เรื่องความสำคัญของนิสัยในการคิด การวิเคราะห์ ทัศนคติ มโนกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะเป็นตัวกำหนดชีวิตของเราได้ทั้งชีวิตครับ ท่านผู้ฟังครับ นิสัยในการคิดที่เป็นมโนกรรมของเรานั้น จะเป็นตัวที่สามารถกำหนดชีวิตของเรา ทั้งยังสามารถที่จะทำนายทิศทางความเป็นไปของเราในอนาคตได้ด้วยเช่นกันครับ ก็อย่างเช่นในปัจจุบันนี้ ถ้าเรายังหมั่นคิดเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็พยากรณ์ได้เลยว่า ชีวิตของเรานั้นก็จะมีแต่ความเหลวไหล ไร้สาระ อย่างถ้าเรื่องนิดเดียวเราก็ยังเก็บมาคิด เก็บมาเป็นอารมณ์ไม่หยุด ก็พยากรณ์ได้เลยว่าชีวิตของเรานั้นก็จะเต็มไปด้วยกองขยะ หาของดีที่มีคุณภาพไม่ค่อยจะได้ และถึงแม้ว่าจะมีคนที่รักและหวังดีกับเรา คอยแต่ที่จะสรรหาสิ่งดีๆเข้ามาให้ ถ้าเรานั้นยังมัวแต่คิดเล็กคิดน้อยอยู่อย่างนี้ เราก็จะทำให้มันเน่าเปื่อย หรืออย่างน้อยนั้น เราก็ทำให้มันเน่าเปื่อยอยู่ในความรู้สึกข้างในของเรา อันเป็นสิ่งที่เกิดจากมุมมอง ช่างติ ช่างชัง และถ้าเราไม่รู้ว่า ชีวิตที่สว่างคืออะไร ความคิดที่ถูกต้องคืออะไร ความคิดของเรานี้ก็จะทำลายตัวเราเองในที่สุดครับ และถ้าความคิดไหนของเราที่มันมืด ก็ปรับให้มันสว่างเสีย ถ้าเราตั้งศรัทธาไว้ที่พระพุทธเจ้าได้ แล้วเอาวิธีคิดของพระองค์มาเป็นวิธีคิดของเราได้ มันก็จะมีคำตอบสั้นๆให้กับชีวิต ก็คือคิดอะไรก็ได้ที่จะทำให้จิตใจชุ่มชื้น คิดอะไรก็ได้ที่จะทำให้รู้สึกว่าใจสว่าง เมื่อเราได้คิดแล้วมีความสุขรู้สึกเบิกบาน อันนั้นแหละคือความรู้สึกที่ถูกต้อง อันจะเป็นความคิดที่มันออกจากความทุกข์และคล้อยไปในทางความสุขได้ และถ้าเราอยู่กับตัวเอง ถ้าอยากคิดเรื่องอกุศล ก็ให้ตั้งใจเปลี่ยนไปคิดถึงเรื่องที่เป็นกุศล แต่ถ้าจิตใจของเรายังคิดแต่เรื่องที่เป็นอกุศลอยู่นั้น ก็ขอให้เราได้ตั้งจิตคิดเอาข้อสรุปที่เป็นกุศลขึ้นมา อันเป็นความตั้งใจที่จะสร้างความสบายใจและทำจิตให้เป็นกุศลขึ้นมานั่นเอง ก็คือกรรมทวนกระแส และถ้าขาดความตั้งใจก็จะไม่มีกรรมดีๆชนิดนี้เกิดขึ้น ทุกๆคนนั้นก็ต้องไหลไปด้วยกรรมตามกระแสกันหมด ชีวิตของคนส่วนใหญ่นั้นก็จึงเต็มไปด้วยเรื่องไม่น่าสบายใจ แล้วก็เกิดมีจิตที่เป็นอกุศลกันโดยมาก และการสร้างความคิดให้สว่างที่ง่ายที่สุดนั้น ก็คือการที่เราอย่าได้เบียดเบียนกัน ความคิดที่เป็นทาน หัดที่จะคิดในการที่จะไม่เอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ ให้มีความตั้งใจไว้ล่วงหน้า ว่าเราจะเป็นคนที่อยู่ในขอบเขตของการให้ทาน การรักษาศีล ยอมรับ character ทางใจของตัวเอง และเทียบวัดความรู้สึก ว่าจะทำอย่างไรจึงจะคิด พูด และทำได้ถูกต้อง ถ้าเราตั้งใจที่จะไม่ให้มันผิดเลย มันก็จะผิดไปอีกเรื่อยๆ นั่นก็เพราะเราจะฝืนเกรงไม่เป็นธรรมชาติ เราทุกๆคนนั้นก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดเหมือนกัน ขอให้เราท่องไว้ว่า กว่าการที่เราจะเปลี่ยนสิ่งที่ผิดให้มันถูก เราก็ต้องผิดบ้าง แล้วเรานั้นก็ต้องกล้ากลับไปแก้ไข รู้จักและยอมรับ character ทางใจของตัวเอง ในเวลาที่เกิดพฤติกรรมไม่ดีขึ้น ก็ไม่ต้องต่อว่าตัวเอง แต่ให้ยอมรับตามจริงว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ก็ให้ลองสังเกตว่ามันจะลงเอยเป็นความรู้สึกอย่างไร แข็งแข็งด้านด้านหยาบหยาบ หรือแตกต่างจากความรู้สึกที่แท้จริงที่อยากนุ่มนวลอ่อนโยนและประณีตเป็นแบบไหน ก็ให้เราสังเกตดูเฉยๆอย่าเพิ่งเอาถูกเอาผิด อย่าได้พึ่งไปตัดสินใจให้คะแนนกับมันให้มันเป็นบวกหรือเป็นลบ และเมื่อเราเทียบวัดความแตกต่างไปเรื่อยๆและในที่สุดจิตของเรานี้ก็จะฉลาดขึ้นเองครับ และวิธีแก้อันสุดท้ายนั้นก็โดยอาศัยการเจริญสติเข้ามาช่วย ก็จะได้ไม่ต้องบังคับตัวเองและไม่ต้องฝืนทั้งที่ไม่อยากฝืน ถ้าเราได้ฝึกฝนบ่อยๆคอยเจริญสติให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว เมื่อเวลาได้ผ่านไปก็จะเกิดความถูกต้องอย่างเป็นธรรมชาติเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ต้องวนเวียนพายเรืออยู่ในอ่าง และเราก็จะผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากการตั้งโจทย์ชีวิตที่ไม่ถูกทำ ไม่ถูกกับกลไกของธรรมชาติทางจิต สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ตรัสว่าในบรรดากรรมทั้งสามคือมโนกรรมวจีกรรมและกายกรรมนั้น มโนกรรมนี้มีอิทธิพลใหญ่ที่สุดครอบงำวจีกรรมและกายกรรมไว้ในตัว จิตวิญญาณของเรานั้นจะสว่างหรือมืดได้ก็ด้วยมโนกรรมเป็นหลักครับ ก็ขอให้เราคิดให้ดีก่อนที่จะเลือกคำพูด พูดให้ดีเมื่อพูดดีแล้วก็ทำให้ตรงกับที่พูดเอาไว้ และเมื่อเราได้คิดดีพูดดีทำดี ชีวิตของเราก็จะดีเองครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ นำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณาอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะเรามีความคิดแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอให้ลองมีความคิดแบบนี้ดูสักครั้ง และถ้าสามารถคิดตามได้ ในข้อที่ผมจะได้แนะนำดังต่อไปนี้ ชีวิตของท่านนั้นก็จะมีความสบายอกสบายใจ มีความปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นอีกเยอะครับ ในข้อแรกนั้นก็ขอให้ตัวของเรานี้ พยายามที่จะคิดให้ได้ว่าไม่มีอะไรที่มีความยั่งยืน ก็ขอให้เราลองคิดทบทวนกันให้ดีๆนะครับ พิจารณาดูว่าในตอนนี้นั้น เรากำลังยึดติดอยู่กับสิ่งที่เป็นของนอกกายอยู่หรือเปล่า และสิ่งที่เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งของชีวิตนี้ นั่นก็คือในเมื่อใดก็ตามที่เราได้ไปยึดติดกับอะไรมากๆ ความเจ็บ ความผิดหวัง ก็มักจะมาหาเราได้ง่ายขึ้นครับ ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดา เพราะถ้าหากเราได้ไปยึดติดกับอะไรแล้ว เราก็มักจะมีความกลัวว่าของสิ่งนั้นจะหายจากเราไป สิ่งนั้นจะพัง กลัวว่าใครจะมาขโมย ก็เอาเป็นว่าก็ขอให้เลิกยึดติด และก็ให้คิดเสียว่าไม่มีอะไรที่มีความแน่นอนเลย แม้แต่ลมหายใจของเรานี้ก็เช่นกัน ทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้นั้น ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพการและเวลาของมัน ทั้งในเรื่องที่เป็นความสุขและความทุกข์ มันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เช่นเดียวกันครับ ก็เพราะว่าทุกอย่างนั้นมันผ่านมาแล้ว มันก็มีวันผ่านไป ถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้ได้ เราก็จะมีสติมากขึ้น เมื่อได้เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นแล้วกับชีวิต เราก็จะไม่ทุกข์ ก็เพราะว่าเราสามารถปล่อยวางมันได้ ด้วยการที่เรานี้ได้เห็นและเข้าใจถึงสัจธรรมความเป็นจริงของโลก ว่าจริงๆแล้วนั้น มันก็ไม่มีอะไรเลยที่จะยั่งยืนถาวรไปได้ตลอดกาล ในข้อต่อมาก็คือการที่เรามีความคิดที่จะเว้นพื้นที่เอาไว้ให้กับความผิดพลาดบ้าง ที่ให้คิดเช่นนั้นก็เพราะว่าคนเรานี้โดยมาก ก็มักจะชอบมีความคิดที่ว่า ความเศร้า ความกลัว ความผิด เป็นสิ่งที่ไม่ดี และไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่เราก็จะต้องไม่ลืมเช่นเดียวกัน ว่าในโลกใบนี้นั้น ไม่มีใครที่จะเพอร์เฟกต์ไปเสียทุกอย่าง ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยทำอะไรที่ผิดพลาด และไม่เคยมีใครที่จะไม่เคยมีความกลัวกับอะไรเลย ก็ขอให้ได้คิดว่า ตัวของเราเองนี้ก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเช่นปุถุชนคนทั่วไป ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือการที่เอาความรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆเหล่านั้น ไปเป็นบทเรียนเพื่อที่จะทำให้เราได้พัฒนาตัวเองต่อไป อย่าไปเครียดว่าทำไมเราต้องผิด ทำไมเราต้องกลัว ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปผลักไสอาการเหล่านี้ เราสามารถที่จะรับมันเอาไว้ได้ แต่ก็ต้องรู้จักวางมันไว้ให้ถูกที่ถูกทาง สิ่งเหล่านี้ในบางทีนั้นมันก็อาจจะมีประโยชน์ และก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้ ถ้าเรารู้จักที่จะทำความเข้าใจและปล่อยวางมันได้ครับ และในข้อสุดท้ายก็คือการเลิกเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งกับการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นั้น ก็คือการที่ตัวของเรานี้จะต้องหมั่นฝึกตัวเอง ให้เป็นคนที่มีความคิดที่ดี พูดดี และทำดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ที่จะส่งผลให้ตัวเรานี้ มีพลังที่จะดึงดูดในสิ่งที่ดีๆ ให้ได้เข้ามาในชีวิตของเรา หากว่าเรามีความโกรธ หรือมีความแค้นต่อใคร สิ่งที่เราควรที่จะทำให้ดีที่สุดก็คือการให้อภัย ก็เพราะว่าการให้อภัยนี้ก็จะเปลี่ยนจากความโกรธความเครียดแค้นให้เป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดในด้านบวก และก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น ก็ขออย่าได้ไปมีความคิดแค้นโกรธเกลียดต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะคิดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา เขาก็ไม่ได้มามีความทุกข์ใจกับเราเลยแม้แต่น้อย ก็เอาเป็นว่าหากเมื่อเรามีความโกรธเกิดขึ้นในใจแล้ว ก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเขาไปเลยก็เป็นการดีเช่นกันครับ ทำเช่นนี้ก็อาจจะมีส่วนไปช่วยให้เราควบคุมความโกรธไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกได้ ก็ลองนำไปทดลองทำกันดูครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณากัน เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้รู้จักกับการปล่อยวาง และก็อยากจะขอฝากกันเอาไว้ ว่าเมื่อเรารู้สึกว่า กำลังมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกเครียด ก็ลองไม่คิดอะไรแย่ๆลองวางมันลงเสียบ้างก็เพราะว่าชีวิตของเรานี้ มีอะไรต่ออะไรให้เราได้ทำอีกมากมาย มากเสียกว่าการที่เอาเวลามาเครียดกับสิ่งที่ได้ทำผิดพลาด ที่อาจจะส่งผลทำให้เราท้อถอยดังนั้นแล้วก็ลองมองข้ามสิ่งที่ผิดพลาดเหล่านั้นไป และก็ให้ขอบคุณกับสิ่งที่ดีๆที่ยังเหลืออยู่ในชีวิตของเรานี้ ด้วยการรู้จักปล่อยวางจะเป็นการดีกว่าครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้สนุกกับการหาความสุขให้ตนเองในแบบง่ายๆ ก็คือการยิ้มให้ได้ในทุกๆวัน เมื่อมองฟ้าก็ให้เป็นฟ้า และมีปัญญาสามารถที่จะเปลี่ยนโลกแห่งนี้ให้เป็นสวนดอกไม้แห่งชีวิตได้สำเร็จกันทุกคนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอกับท่านผู้ฟังไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อสามารถรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ